เอาละครับก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ แล้ววันนี้อยู่กับช่อง BornExam กันอีกแล้วนะครับ และวันนี้นะครับก็จะเป็นคลิปวิดีโอที่เราจะพาทุกคนนะครับไปเยี่ยมชมเว็บไซต์ bornexam.com นั่นเองนะครับ ซึ่งจะเป็นเว็บไซต์ที่ผมเพิ่งจะเขียนขึ้นมาเสร็จนะครับ ประมาณสัก2เดือนช่วงนี้นะครับที่หายไปนะครับนะ พอดีไปเรียนคอร์สออนไลน์มาแล้วก็มาทำเว็บไซต์นะครับ แล้วก็เอามาลงในส่วนของข้อมูลนะครับ เกี่ยวกับการสอบข้าราชการส่วนท้องถิ่นนะครับนะก็จัดทำเว็บไซต์ให้เป็นในรูปแบบของการทำแบบคอร์สออนไลน์นะครับนะก็คือจะมีการสมัครสมาชิกนะครับ แล้วก็มีวิดีโอครับ ให้แบบ ให้เข้าไปเรียนนะครับได้นั่นเองนะครับ เดี๋ยววันนี้เราพาไปดูครับไป เปิดมานะครับก็จะเป็นหน้าเว็บไซต์นะครับ bornexam.com นะครับก็จะเป็นหน้าแรกแบบนี้เลย นะครับนะก็จะเป็นข้อมูลนะครับนะสำหรับการเข้าเรียนนะครับแล้วก็จะมีบทความต่างๆนะครับนะมีคอร์สเรียนนะครับคอร์สเรียนก็คือเป็น E-Book นะครับที่ผมได้เคยเขียนแล้วก็ไปวางขายนะครับ ในเว็บขาย E-Book ต่างๆนะครับในการโหลดแอปนะครับ เพื่อนๆก็จะได้หนังสือประมาณนี้นะครับนะเดี๋ยวผมกดให้ดูนะ ก็คือตอนนี้นะครับผมเองก็ยังจำหน่าย E-Book นะครับบนเว็บไซต์ต่างๆที่เขาฝากรับฝากขายอยู่นะแต่ว่าตอนนี้ผมได้ทำเว็บไซต์ของตัวเองขึ้นมานะครับ ก็จะมีขาย E-Book เหมือนกันนะครับ ก็คือ E-Book นะครับ ก็คือจะเป็นไฟล์ดิจิตอลนะครับนะเพื่อนๆสามารถจะดาวน์โหลดเอามาอ่านเองได้นะครับ เอามาปริ้นได้เลย เพราะว่าถ้าเป็น E-Book ตอนสมัยก่อนเนี่ยก็คือไปฝากเขาขายเนี่ยมันจะโหลดผ่านแอป แล้วก็ดูได้แค่ในแอปใช่ไหมแต่ว่าตอนนี้ไหนๆก็ทำขึ้นมาเองนะครับ แล้วก็จะเป็นในส่วนของการ มีคอร์สออนไลน์เพิ่มเติมให้แถมให้นะครับสำหรับใครที่ซื้อ E-Book ก่อนหน้านี้ไปแล้วนะครับกระซิบตรงนี้เลยนะทักเข้ามาได้นะครับ ว่าซื้อไปตั้งแต่เมื่อไหร่ซื้อเล่มไหนไป เดี๋ยวผมจะเปิดนะครับให้เข้ามาเรียนคอร์สออนไลน์ของตำแหน่งนั้นๆ เป็นการแนะนำนะครับ เอาเนื้อหาที่อยู่ในเล่ม E-Book นะครับนะเอามาขยายความเพิ่มนะครับ ว่าในส่วนของการเรียกบรรจุต่างๆรวมถึงอนาคตนะครับที่จะมีการเปิด รับสมัครนะครับข้าราชการของท้องถิ่นในปี 67 นี้นะครับ เดี๋ยวผมก็จะมาทำคลิปเสริมให้เพื่อที่จะเป็นการ เหมือนได้พูดคุยกันนะครับ ว่าเราจะสอบตำแหน่งนี้นะคุณวุฒิเราได้ไหมอะไรได้ไหมนะเข้ามาสอบถามได้สำหรับคนที่ซื้อไปแล้วนะครับ เดี๋ยวผมยินดีที่จะช่วยแนะนำให้นะครับ ว่าจะเลือกภาคไหนเขตไหน เรามีความต้องการอะไรยังไงลองทักเข้ามานะครับ แล้วก็จะเปิดนะครับ ให้เพื่อนๆเนี่ยที่ซื้อไปแล้วหรือว่าคนที่กำลังอยากจะซื้อเนี่ยนะครับทักเข้ามาได้เดี๋ยวผมจะทิ้ง ลิงก์เอาไว้นะครับว่าช่องทางการติดต่อนะครับนะเดี๋ยวพาไปดูกันนิดนึง นะช่องทางการติดต่อก็จะมีส่วนของ Facebook นะครับนะก็ LINE นะครับนะก็คือตอนนี้ไปสมัคร LINE แอดมานะครับนะก็เพื่อนๆได้แอดมาได้เลยนะครับนะตัว A ตัวใหญ่นะครับก็คือ @bornexam.com หรือไงผมจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับนะ ประมาณนี้ก่อนนะครับเพื่อที่จะเป็นช่องทางการติดต่อนะแล้วคอร์สเรียนมีอะไรบ้างนะครับนะก็จะมีในส่วนของกลุ่ม ทุกกลุ่มสายงานเลยนะทั้งหมดที่ท้องถิ่นเคยเปิดสอบมานะครับนะผมเองก็ได้เขียน E-Book ในแต่ละเล่มขึ้นมานะครับก็จะมีคอร์สนะกดเข้าไปดูนะครับอย่างเช่นกลุ่มที่1นะครับก็คือกลุ่มสำนักปลัดแล้วกันผมตั้งชื่อย่อๆนะครับนะชื่อยาวมันเต็มก็จะมีเนื้อหานะครับตอนนี้นะฮะก็จะมี E-Book ให้ดาวน์โหลดฟรีนะครับก็คือจะเรียกว่าฟรียังไงก็คือนั่นแหละถ้าเพื่อนๆที่เคย ไป สมัครแล้วก็ไปโหลด E-Book จากเว็บอื่นๆแล้วนะครับที่เคยชำระเงินให้ผมแล้วนะฮะก็จะเข้าเรียนฟรีตัวนี้ได้เลยเดี๋ยวทักมาแล้วก็สมัครสมาชิกกันแล้วก็เข้ามาเรียนเดี๋ยวผมจะลงคอร์สวิดีโอที่เป็นการอธิบายในส่วนของการเรียกบรรจุต่างๆหรือเนื้อหาที่มันมีเพิ่มเติมนะครับก็จะมาแนะนำกันนะครับสำหรับคนไหนที่ยังไม่มีนะครับยังไม่เคยนะครับก็ทักมาซื้อได้นะครับเดี๋ยวผมยินดีขาย ตัวนี้นะครับเป็น E-Book แล้วก็แถมคอร์สที่จะเป็นส่วนของขยายความของเนื้อหาในหนังสือเพิ่มเติมให้อธิบายเพิ่มเติมให้นะครับนะก็ราคาครับ149 บาทนะครับก็คือถ้าเพื่อนๆที่สมัครสมาชิกเข้ามาแล้วนะครับมันจะมีปุ่มสำหรับการสมัครเรียนนะครับนะกดสมัครเรียนเนี่ยตอนนี้นะครับยังเป็นในส่วนของ การเพิ่มตะกร้าบนหน้าเว็บอยู่นะครับนะว่าคอร์สเรียนเนี้ยนะครับ E-Book ตัวนี้นะครับราคาเท่าไหร่นะครับแล้วเกิดกดสั่งซื้อไปเนี่ยถ้าเกิดกดสั่งซื้อในเว็บเนี่ยมันยังกรอกข้อมูลแล้วก็ ยังจ่ายเงินบนผ่านหน้าเว็บไซต์โดยตรงไม่ได้พอดีกำลังไปเรียนมานะเราเพิ่งไปเรียนเดี๋ยวเราถามอาจารย์อีกทีหนึ่งในส่วนของการตัด ระบบอัตโนมัติอีกหน่อยเพื่อนๆจะสามารถนะครับ จ่ายชำระเงินได้บนเว็บไซต์เลยแล้วก็เข้าไปเรียนรู้ได้เลยนะครับแต่ว่าตอนนี้พอดีว่าที่ทำคลิปอยู่ตอนนี้ประมาณเดือนพฤษภาต้นเดือนเนี่ยพอดียังเรียนคอร์สไม่จบแต่ว่าทำเนื้อหาเสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับเพื่อนๆคนไหนเนี่ยทักเข้ามาซื้อกับผมโดยตรงแล้วผมจะเปิดระบบให้เข้าไปเรียนนะครับส่วนถามว่าเรียนเนี่ยมันมีอะไรบ้างเดี๋ยวเราจะมีคอร์สฟรีนะครับสำหรับคนที่ สมัครนะครับแล้วก็จะเข้าไปเรียนคอร์สฟรีได้นะครับตอนนี้คือผมเนี่ยได้ล็อกอินเข้าระบบมาแล้วนะครับนะแล้วเราไปดูสำหรับคอร์สเรียนนะครับ ก็จะมีเล่มสีเหลืองที่เราเคยแจกนะครับสำหรับใครที่ทักไปที่เพจใช่ไหมเคยแจกเล่มสีเหลืองอันนี้อยู่นะครับนะเนี่ยเตรียมสอบข้าราชการท้องถิ่นนะครับที่จะบอก คุณวุฒิและก็เนื้อหาที่ออกสอบนะครับทุกตำแหน่งที่เคยเปิดสอบมาตั้งแต่ปี 60 ถึงปี 64 นะครับนะ เนี่ยตัวนี้ก็คือสามารถเข้าไปเรียนฟรีตัวนี้ได้เลยนะครับแล้วก็ไปสามารถดาวน์โหลดเอกสารตัวนี้ E-Book ตัวนี้ได้เลยสำหรับใครที่อยากจะได้นะครับเดี๋ยวผมจะอัปเดตปี 2567 ถ้าเกิดเขาประกาศตำแหน่งไหนๆเพิ่มหรือว่าเปลี่ยนเนื้อหาหรือคุณวุฒิสำหรับการสมัครสอบนะครับเดี๋ยวผมจะอัปเดตตรงนี้ให้แล้วก็เพื่อนๆก็เข้ามาเรียนคอร์สตรงนี้ที่ผมมีเนื้อหาให้นะครับหลายวิดีโอหลายตัวเลยนะครับที่มาเรียบเรียงใหม่แล้วก็ให้สำหรับคนที่อยากจะ รู้ว่ามือใหม่ท้องถิ่นสำหรับการสอบท้องถิ่นเป็นยังไงนะครับ เนี่ยอย่างเช่นคอร์สตัวนี้คือฟรีนะเขียนว่าเรียนฟรีนะครับนะถ้าเกิดเพื่อนๆสมัครสมาชิกเข้ามาแล้วเนี่ยมันจะมีปุ่มสมัครเรียนเนี่ยพอกดปุ๊บนะครับนะมันจะเข้ามาได้เลยนะครับเห็นไหมเนี่ยจะมีเปอร์เซ็นต์นะครับ complete อยู่นะครับเพื่อนๆกดไปที่ section 1นะครับในหัวข้อที่1นะครับมันจะเป็นหน้าวิดีโอขึ้นมาแบบนี้นะครับเพื่อนๆสามารถที่จะเรียนแล้วก็ดูวิดีโอในแต่ละ chapter ไปได้นะครับอย่าง chapter ที่1เนี่ยจะเป็นในส่วนของหลักสูตรและวิธีการสอบแข่งขันเนี่ยผมก็จะได้อันนี้เป็นวิดีโอที่ทำมาใหม่นะครับแต่เนื้อหาในความจริงเคยทำไว้แล้วนะครับในช่อง YouTube นะแต่ว่าอันนี้ก็คือมาให้สำหรับผู้ที่แบบไม่เคยสอบท้องถิ่นมาก่อนเลยและอยากจะรู้ว่ามันเป็นแบบไหนยังไงวันนี้ผมได้อัดคลิปแล้วก็ลงไปแล้วนะครับคลิปวิดีโอตัวนี้จะสามารถดูได้แค่ในคอร์สเท่านั้นถ้าไปเปิดดูช่อง YouTube เนี่ยก็จะไม่เจอคลิปนี้นะครับเพราะว่าเราเป็นแบบไม่สาธารณะนะครับจะดูได้แค่คนที่สมัครอันนี้คือเรียนฟรีก็คือเข้ามาดูวิดีโอได้ฟรีๆเลยนะครับนะเนื้อหาเป็นยังไงเดี๋ยว sample ให้ดูสักนิดนึง นะครับนะ ก็จะเป็นคร่าวๆก็คือสมัครสอบนะครับเขตไหนภาคไหนมันสอบยังไงนะครับนะก็จะมีในส่วนของเนื้อหาที่จะเป็นแผนที่รูปประเทศไทยมีเขตทั้งหมดกี่เขตประมาณนี้นะครับนะก็จะไล่เรียงกันนะครับถึงความแตกต่างระหว่างการสมัครสอบกพ.กับการสมัครสอบท้องถิ่นเนี่ยมันเป็นแบบไหนยังไงนะครับนะมันต่างกันยังไงถ้าเกิดกพ.เป็นแบบนี้สอบเสร็จได้ใบใช่ไหมแต่ถ้าเกิดท้องถิ่นล่ะเลือกภาคไหนเขตไหน สอบแล้วมันจะต้องบรรจุอะไรยังไงเนี่ยมันจะแตกต่างกันนะครับแล้วก็มาดูในคลิปแรกได้นะครับส่วนคลิปที่2นะครับจะเป็น chapter section ที่2เนี่ยจะเป็นวิธีการเรียกบรรจุนะครับก็คือภาคไหนเขตไหนนะครับนะเราที่เราสมัครไปเนี่ยถ้าเกิดเราสอบติดสอบผ่านขึ้นมาเนี่ยเราจะได้บรรจุในภาคนั้นเขตนั้น
ภาคเดิมครับ
ไหมนะครับนะ หรือว่าเราจะสามารถไปสอบเขตนี้แล้วไปบรรจุอีกเขตหนึ่งได้ยังไงนะครับมีการเรียกแบบไหนยังไงถ้าเกิดใครที่เคยดูคลิปมาก่อนแล้วเนี่ยก็จะพอเข้าใจแต่ถ้าเกิดมือใหม่เลยเนี่ยที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับรับรองว่าจะเข้าใจเรื่องของการสอบท้องถิ่นได้มากขึ้นแน่นอนนะครับว่าถ้าเราสอบติดเขตนี้นะครับแต่ว่า ไป เรียกใช้ไปอีกเขตหนึ่งอ่ะมันไปที่เขตไหนต่อนะครับก็จะมาดูคลิปนี้นะครับนะและต่อไปครับก็จะเป็นในส่วนของ section ที่3เนี่ยในวิดีโอฟรีตัวนี้นะครับก็จะเป็นการอธิบายเกี่ยวกับสายงานทั่วไปนะครับสำหรับใครที่ยังงงๆอยู่เอ้ยไอ้เจ้าพนักงานพัฒนาชุมชนกับนักพัฒนาชุมชนมันต่างกันยังไงชื่อมันไม่เหมือนกันนะครับก็คือให้มาดูนี่นะครับนะสายงานที่เป็นเกื้อกูลกันนะครับก็คือจะมีระดับสายงานที่เป็นในส่วนของสายงานทั่วไปนะครับแล้วก็สายงานวิชาการนะครับนะผมก็ทำคลิป แล้วก็ขยายความให้เพื่อนๆได้ดูเอาไว้ในนี้นะครับนะว่าตำแหน่งไหนนะอยู่กลุ่มไหนอะไรยังไงบ้างเพื่อที่จะให้เพื่อนๆได้ไปดูแล้วก็จะได้รู้ว่าสำหรับการที่เราสนใจคอร์สตัวไหน E-Book ตัวไหนเราจะได้ดูว่าอ๋อตำแหน่งนี้มันอยู่กลุ่มเดียวกันแบบนี้นี่เองนะฮะ ก็จะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่จะ ไปต่อยอดนะสำหรับการที่จะพัฒนาตัวเองนะครับหรือว่าเปลี่ยนสายงานของตัวเองนะเพื่อที่จะได้ไม่ต้องเสียระยะเวลาการทำงานนะครับนะในการที่จะเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเนี่ยเราต้องเก็บข้อมูลนะครับไว้ก่อนนะว่าเอ้ยเราทำงานตรงนี้มากี่ปีแล้วสามารถที่จะเพิ่มระดับเป็นชำนาญงานชำนาญการได้เนี่ยมันต้องผ่านเงื่อนไขยังไงบ้างหรือเราเปลี่ยนสายงานเนี่ยเราต้องไปเริ่มนับอายุงานกันใหม่ยังไงนะครับประมาณนี้ นะฮะต่อไปเป็น section ที่4นะครับเป็นเรื่องของการตรวจสอบคุณวุฒินะครับอย่างที่หลายๆคนเคยเห็นหรือเข้ามาติดตามในช่อง YouTube เนี่ยก็จะรู้แล้วนะครับว่าเนี่ยผมเอาคลิปเก่านะครับ3ตัวก็คือว่าจบวุฒินี้สามารถสอบตำแหน่ง ไหนได้บ้างนะครับนะก็คือโดยที่เพื่อนๆสามารถที่จะดูคลิปนี้นะครับและพอเข้าใจแล้วว่าเอ้ยเรามีวุฒิปริญญาตรีเนี่ยเราสอบสายงานทั่วไปได้กับสอบสายงานวิชาการได้นะครับนะแบบไหนยังไงบ้างนะครับโดยที่ เดี๋ยวไปดู section แรกลืมบอกไปมีในส่วนของนี่ฮะ E-book อยู่ตรงนี้นะครับไปที่ section 1แล้วกดตรงหัวข้อนะครับนะแล้วก็บอกว่านี่ดาวน์โหลดคู่มือแนะนำตำแหน่งนะครับ2567เพื่อนๆก็จะกดมาปุ๊บก็จะมีหน้ารูปหน้าปกหนังสือแบบนี้นะครับแล้วกดไปที่ปุ่มดาวน์โหลดตรงนี้ปุ๊บ นะครับมันก็จะเด้งไปที่Google Drive นะครับแล้วก็ไปสามารถดาวน์โหลดจะเป็นไฟล์ PDF นะครับนะเพื่อนๆก็ไปโหลดแล้วก็เอาไปดูกันได้นะว่าเอ้ยวุฒิที่เราจบมาเนี่ยมันสามารถสอบตำแหน่งไหนได้บ้างนะครับเพราะว่าผมจะเขียนไว้ทั้งหมดทุกตำแหน่งเลยตอนนี้มีอยู่90ตำแหน่งนะฮะ ก็สามารถเข้าไปดูได้ว่าเนื้อหาที่ออกสอบอะไรยังไงเนี่ยคือตอนนี้คือเอามาให้แบบ โหลดกันได้เลยนะครับสำหรับใครที่สมัครสมาชิกแล้วก็เข้ามาเรียนคอร์สตัวนี้นะครับมาฟังนะครับแล้วก็ไปโหลดเอกสารตัวนี้ได้เลยนะเมื่อก่อนเนี่ยต้องทักมาหาผมแล้วผมจะส่งให้ทางเพจ Facebook ใช่ไหมอันนี้ไม่ต้องทักมาก็เข้ามาเรียนแล้วก็เข้ามาโหลดแล้วก็เพื่อที่จะไปดูว่าเนี่ยวุฒิคุณวุฒิที่เราจบเนี่ยตรงกับตำแหน่งไหนบ้างนะครับนะโดยที่ดูจากในส่วนของคลิปตัวและตัวที่ section ที่4นะครับนะเนี่ยว่าเราเรียนจบ วุฒินี้แล้วนะครับนะเราสามารถที่จะ ดูว่าวุฒิของเราเนี่ยเป็นสาขาอะไรนะครับแล้วก็เป็นในส่วนของ ทางไหนนะครับคณะที่เราเรียนมาอะไรประมาณนี้นะครับนะพอดูเสร็จนะครับเราก็จะได้ความรู้ปุ๊บไปดูใน E-Book ว่าเราแมทช์กับตำแหน่งไหนได้บ้างแล้วก็จะได้รู้ว่าเราควรจะสอบตำแหน่งไหนนะครับถ้าวุฒิเราตรงนะ แล้วต่อไปเขาจะเป็นคุณวุฒินะครับสำหรับ คนที่จบสายของทางสังคมศาสตร์นะครับนะว่ามีอะไรยังไงบ้างเนี่ยคือมันจะเป็นคลิปที่เราเคยทำขึ้นมาแล้วเนี่ยมันเนื้อหามันยังใช้ได้อยู่ผมก็เลยเอามาใส่ไว้ให้ด้วยนะเพื่อรวบรวมไว้ให้ที่นี่เลยนะทั้งหมดเนี่ยมี20กว่า สายงานปริญญาตรีนะครับตรงนี้นะที่จะสมัครสอบ ได้นะครับนะก็เอามาให้ดูกันด้วยนะฮะเพื่อเพิ่มความรู้ความเข้าใจสำหรับใครที่จบปริญญาทางทั้ง20ด้านนี้นะครับสามารถสอบตำแหน่งไหนได้บ้าง ประมาณนี้นะครับนะเห็นไหมเนี่ยจะมีด้านล่างครับนักจัดการงานทั่วไปนักพัฒนาชุมชน นักวิชาการวัฒนธรรมนักวิเคราะห์นโยบายและแผนเนี่ยก็คือจะเป็นในส่วนของคุณวุฒินะครับเราก็ไปดูคลิปนี้ได้นะฮะแล้วก็อีกคลิปนึงนะครับก็จะเป็นคลิปของนักวิชาการศึกษาตัวนี้นะครับก็ให้เพื่อนๆเนี่ยเข้าไปกดดูกันได้นะถ้าเกิดใครอยากจะสอบตำแหน่งสายงานนี้นะแล้วก็อยากรู้ว่าเราเนี่ยสามารถสมัครสอบได้ไหมก็ให้ไปดูคลิปนี้นะครับคลิปนี้ก็อธิบายเอาไว้แล้วนะส่วนสำหรับข้อมูลสำหรับวิธีการนะครับสำหรับที่จะเอาไป เช็คดูว่าเราเรียนจบมา มหาลัยนี้ นะครับวุฒินี้นะครับนะคุณวุฒิของเราเนี่ยกคศเนี่ย เขารับรองว่าเป็นวุฒิทางการศึกษาหรือเปล่านะครับนะสามารถสอบนักวิชาการศึกษาได้หรือเปล่านะครับก็ไปดู คลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมจะใส่ลิงก์เอาไว้ให้นะครับนะให้เรียบร้อยเลยนะครับแล้วก็ใน section ที่5นะครับก็คือ เลือกเขตสมัครผิดชีวิตเปลี่ยนอันนี้เนี่ยเราเป็นคลิปที่คนดูเยอะที่สุดเลยนะครับนะใครอาจหลายๆคนอาจจะมาจากคลิปนี้ก็ได้ก็คือคลิปนี้เนี่ยเป็นชั่วโมงกว่าๆเลยนะครับไล่เรียงตั้งแต่ปีที่แล้วนะปี66นะครับนะไล่มาเรื่อยๆนะครับว่าความสำคัญของการเลือกเขตในการรับสมัครสอบเนี่ยถ้าเกิดเราเลือกเขตผิดขึ้นมานะครับ นะมันจะทำให้มีผลตอนที่เราสอบผ่านแล้วเนี่ยอาจจะไม่ได้เรียกบรรจุเลยก็ได้นะครับทั้งที่เราสอบผ่านแท้ๆเนี่ยมันจึงเป็นเหตุผลที่ทำไมทุกคนจึงต้องรู้ไว้ก่อนว่า ถ้าเราจะไปสอบตำแหน่งนี้เราควรเลือกภาคไหนเขตไหนดีนะครับซึ่งก็เนี่ยนำมาสู่เนี่ยข้อมูลที่ผมได้เตรียมเอามาใส่ไว้ใน E-Book ไว้ทั้งหมดแล้วนะครับนะเนี่ยก็เป็นข้อมูลที่เพื่อนๆถ้าเกิดใครที่สนใจนะครับก็สามารถทักมาหาได้ที่ LINE แอดนะครับ BornExam นะครับ .com นะครับอันนั้นคือเว็บไซต์แต่ว่าถ้า LINE แอดคือ LINE แอด BornExam นะหรือ Website bornexam.com ตัวนี้ได้เลยแล้วก็เดี๋ยวผมจะคอยทยอยอัปเดตนะครับ ก็คือข้อมูลนะครับผมจะทำคลิปวิดีโอลงไปในแต่ละคอร์สทุกๆวันนะครับนะจนกว่าจะครบทุกตำแหน่งเลยนะว่าผมจะไปไล่ สถิติย้อนหลังแล้วอธิบายให้เพื่อนๆได้เห็นภาพได้ชัดเจนในทุกตำแหน่งเพราะว่านอกจากเพื่อนๆจะซื้อ E-Book ไปแล้วใช่ไหมก็ไปโหลดแล้วก็สามารถปริ้นมาอ่านมาดูอะไรได้เรียบร้อยเนี่ยก็จะมีผมเนี่ยคอยอธิบายให้นะว่าในภาคนี้เขตนี้นะครับที่มันเคยรับสมัครสอบมาแล้วนะครับ เป็นยังไงบ้างนะก็มันน่าสนใจอยู่ไหมเดี๋ยวเราจะมาวิเคราะห์ร่วมกัน นะครับทีละปีทีละปีที่ผ่านมาแล้วก็รวมถึงปีปัจจุบันในปี 2567 ก็มีข่าวมาว่าน่าจะมีข่าวประมาณกลางๆปีนะครับคือประมาณถ้าเกิดคลิปนี้ลงไปเนี่ยมันพฤษภาแล้วใช่ไหมครับก็จะมีในส่วนของมิถุนากลางๆปีเนี่ยน่าจะมีข่าวแล้วแหละว่าจะสอบหรือไม่สอบนะสอบเมื่อไหร่แต่คิดว่าปีนี้ยังไงก็ต้องได้สอบนะครับถ้าเกิดใครเตรียมตัวไว้ก่อนอ่านหนังสือภาคกภาคขอไว้แล้วนะฮะ สิ่งที่สำคัญคือวันแรกของการรับสมัครเนี่ยให้สมัครตั้งแต่วันแรกในคืนนั้นเลยนะครับนะเดี๋ยวเราจะไปเล่ากันว่าเพราะอะไรใช่ไหมก็ไปดูกันในคอร์สของแต่ละ ตำแหน่งก็แล้วกันนะครับวันนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับอยากจะ เข้ามาเรียนรู้นะครับอันนี้คือก็เป็นคอร์สตัวนี้เนี่ยคือเรียนฟรีนะครับนะสำหรับอันนี้สายงาน ไม่ใช่สายงานดิมันเป็นหนังสือ E-Book ตัว ที่แจกฟรีนะครับเล่มสีเหลืองเขียวนี้นะครับนะก็จะเขียนในคอร์สออนไลน์ท้องถิ่น2567ทุกตำแหน่งเรียนฟรีนะครับก็คือเข้าไปฟังได้กับสำหรับคนที่เป็นมือใหม่นะครับที่ยังไม่เคย สอบท้องถิ่นมาก่อนเลยเนี่ยควรจะเข้าไปเรียนแล้วก็ไปฟังที่ผมอธิบายพูดประมาณนี้นะครับ ส่วนสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่สนใจในสายงานอื่นๆสามารถกดมาที่คอร์สเรียนนะครับอย่างเช่นนะครับสาย กลุ่มที่1นะครับสายสำนักปลัดก็จะเป็นเล่มสีเหลืองทั้งหมดนะครับก็มาดูกันนะครับว่ามีตำแหน่งไหนยังไงบ้างที่เพื่อนๆสนใจนะครับนะกดเข้าไปดูนะครับแต่ตอนนี้เนื้อหากำลังทยอยจะลง ทุกๆอันนะครับให้มันครบสมบูรณ์นะครับภายในเดือนพฤษภาเนี่ยผมจะทำคลิปทั้งหมดนะครับ90ตำแหน่งเนี่ยให้มันมีเนื้อหาครบสมบูรณ์นะครับนะผมก็จะทำคลิปลงจนครบถ้าเกิดตำแหน่งไหนทักมาก่อนเดี๋ยวผมจะรีบทำให้ก่อนเลยนะครับนะวิเคราะห์ให้ก่อนเลยแล้วก็เอาไปลงในคอร์สให้ก่อนเลยนะครับเพราะว่าตอนนี้ถ้าเกิดกดเข้าไปดูเนี่ยเพื่อนๆก็จะเห็นว่าอาจจะมีในส่วนของ1 section 2 section นะครับ ประมาณนี้ก่อนนะจะทยอยอัปเดตให้นะครับก็คือ section แรกเนี่ยก็จะบอกว่าเขตไหนนะครับที่เคยเปิดสอบเปิดรับสมัครแล้วก็มีเขตไหนบ้างนะครับส่วน section ที่2เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของการเรียกบรรจุแล้วว่าตั้งแต่ปี 60 62 64เนี่ย ในแต่ละครั้งนะครับเรียกไปกี่ครั้งกี่คนนะครับแล้วก็เรียกหมดไหมนะครับอันนี้ถ้าเกิดอยากรู้นะครับก็คือสั่งซื้อ E-Book ตัวนี้ได้นะครับทักมาที่ LINE แอดนะครับ BornExam ปุ๊บเนี่ยผมก็จะให้เพื่อนๆเนี่ยขออีเมลนะเบอร์โทรแล้วก็สมัคร สมาชิกเว็บไซต์เสร็จปุ๊บก็เข้าเรียนตัวนี้ได้เลยนะครับนะก็มีค่าใช้จ่ายเล่มละ149 บาทนะก็พร้อมกับวิดีโอที่จะมาอัปเดตให้ถ้าเกิดวันที่ประกาศสอบประกาศรับสมัครเมื่อไหร่นะครับก็จะมาทำคลิปแยกของแต่ละตำแหน่งวิเคราะห์ให้อีกว่าภาคนี้เขตนี้เลือกเขตไหนดีนะครับเพราะอะไรนะเดี๋ยวเราทำกันต่อเนื่องแล้วก็ให้เพื่อนๆได้ดูกันต่อนะครับรับรองว่าเดี๋ยวผมจะอัปเดตเนื้อหาให้เรื่อยๆนะครับสำหรับคนที่ซื้อหนังสือ E-Book ตัวนี้นะครับก็จะแถมคอร์สตัวนี้เข้ามาฟังนะเรากันอีกทีหนึ่งก็แล้วกันนะก็จะมีส่วนกลุ่ม2ก็จะเป็นส่วนของสายงานการคลังนะครับเป็นเล่มสีฟ้านะครับ นะแบบนี้มีทุกตำแหน่งเลยนะครับสำหรับใครที่สนใจนะก็เนื้อหาตอนนี้ก็จะทยอยอัปเดตขึ้นเรื่อยๆนะหลังจากที่ปล่อยคลิปนี้ไปนะครับต่อไปครับกลุ่มที่3นะครับเป็นกลุ่มงานประชาสัมพันธ์เป็นเล่มออกสี ส้มๆน้ำตาลหน่อยนะครับนะประมาณนี้ นะฮะแล้วก็กลุ่มที่4ครับกลุ่มสายงานเกษตรนะครับกลุ่มสายงานเกษตรนะครับก็เล่มสีเขียวนะครับผมนะอ่ะ แล้วก็กลุ่มที่5ไม่มีนะครับเป็นกลุ่มที่6เลยนะครับเป็นกลุ่มสาธารณสุขเป็นเล่มสีม่วงนะครับนะมีทั้งสายทั่วไปและก็สายวิชาการนะครับ ประมาณนี้นะแล้วก็กลุ่มที่7ครับกลุ่มงานวิศวกรรมนะครับหรือว่าพวกนายช่างต่างๆเนี่ยจะเป็นเล่มสีเทาๆแบบนี้นะครับนะ ก็จะมีทั้งหมดเดี๋ยวผมจะทำคลิปทยอยลงเรื่อยๆทุกวันนะจนกว่าจะครบทุกตำแหน่งนะฮะแล้วก็สายงานการศึกษานะครับก็จะเป็นเล่มสีแดงหน่อยนะครับนะแบบนี้นะครับเนี่ยตามนี้เลยเดี๋ยวผมจะเพิ่มเนื้อหาในแต่ละ section นะครับเพิ่มไปนะครับก็จะเป็นการช่วยให้เพื่อนๆได้เห็นว่า เขตไหนภาคไหนเหมาะที่สุดนะก็มีโอกาสที่สุดนะครับ ต่อไปครับกลุ่มสุดท้ายจะเป็นกลุ่มของครูผู้ช่วยแล้วก็กลุ่มที่เป็นครูผู้ดูแลเด็กนั่นเองนะครับเป็นเล่ม สีส้มอ่อนๆแบบนี้นะครับนะ ก็จะมาวิเคราะห์ให้อีกทีนึงนะครับเช่นกันนะสำหรับใครที่สนใจนะครับก็สมัครสมาชิกเว็บไซต์ของเราได้นะครับนะผมก็จะกดออกจากระบบแป๊บนึงให้เพื่อนๆดู นะครับ โอเคนะครับนี่มาถ้าเกิดเพื่อนๆเปิดมาครั้งแรกเนี่ยเพื่อนๆยังไม่ได้เข้าสู่ระบบใช่ไหมมันจะมีเมนูตรงนี้ครับเข้าสู่ระบบนะครับนะให้เพื่อนๆลงทะเบียนได้ตรงนี้เลยนะครับโดยการกรอกอีเมลแล้วก็รหัสผ่านนะครับก็จะส่งไปที่อีเมลของเพื่อนๆนะตรงนั้นเนี่ยเอาไว้ใช้นะครับสำหรับการ เข้ามาเรียนนะครับเมื่อเพื่อนๆลงทะเบียนเสร็จแล้วนะครับมัน จึงจะสามารถเข้าไปเรียนได้นะครับกดไปที่คอร์สเรียนตรงนี้นะครับแล้วก็ไปกดเรียนเล่มแรกเลยนะครับสีเหลืองเขียวตัวนี้นะครับนะเนี่ย เพื่อนๆก็จะสามารถเรียนได้แต่ตอนนี้ต้องล็อกอินก่อนนะเกิดสมัครมาแล้วเนี่ยมันจะสามารถที่จะเข้าไปเรียนแล้วก็ไปดูวิดีโอในนั้นได้เลยนะครับอ่ะโอเคก็มาอัปเดตข่าวสารกันสัก ประมาณนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวยังไงวันที่มีประกาศรับสมัครถ้าเกิดเดือนพฤษภามีหรือว่ามิถุนามีประกาศออกมาอีกทีหนึ่งเราก็จะมา ไล่เรียงดูกันอีกทีครับว่าตำแหน่งไหนเปิดบ้างนะเห็นบอกว่าปี 67 เนี่ยน่าจะมีตำแหน่งเยอะมากเลยครับไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งที่เคยเรียกหมดหรือเรียกไม่หมดในปี 64 ไปแล้วก็ตามสามารถเปิดได้ทุกตำแหน่งเลยนะครับนะเพราะฉะนั้นนะเตรียมตัวกันไว้ให้พร้อมนะฮะ ส่วนอนาคตอาจจะมีเนื้อหาที่เป็นของคอร์สที่จะเป็นในส่วนของเนื้อหาที่ออกสอบด้วยนะครับอาจจะเป็นในส่วนของพรบต่างๆเนี่ยอาจจะมีเพิ่มเติมนะสำหรับคอร์สเรียนในอนาคตเพราะเว็บไซต์เนี้ยตั้งใจทำมาจะเป็นเว็บไซต์สำหรับ คอร์สเรียนออนไลน์นะครับสำหรับการสอบข้าราชการต่างๆในอนาคตนะครับผมก็จะพยายามพัฒนาให้มันดียิ่งขึ้นก็แล้วกันใครที่สนใจก็ลองทักเข้ามาพูดคุยกันก่อนนะครับว่าอยากได้หนังสือเล่มไหนนะครับแล้วก็อยากจะสอบตำแหน่งอะไรนั่นเองครับผมอ่ะโอเคเราไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ